สบายดีปะลู้ปะลู้สบายดีปะลู้ปะลู้วันนี้เขามาบัตรพลสบายดีพี่น้องสบายดีปะลู้วันนี้เขามาบัตรพเดู้ไปหัวปีปีขาไปหัวแลนท์เขามันบอกให้เจ้าปีกปีกหัวแลนตัดก็บอกลุงให้ปีกปีกรถคันใดมารถวีโว่คันใดมาก็มีแต่รถอันอันผู้เจ้าเรามีอยู่ลูกเ่กี้ ลดงล่าย <osity> <น> <society> ลดามากแต่ไม่แต่ลดลดหลาคันรููมารดหลาโอ้ยแคนเอ้ยสื่อหายไปไปถอนนี่แต่รดหลาวัดลดชเล่งแ่นมาแมนบ่ลดหลาใสหัวลิลิโบแมนม่สันี่แมนบ่รดลานี่ยชเล่งนี่แมนบ่แมนบ่บเมบมนลดท้ยเนี่ยคันดท้าดหลาโอ้ยมโก ข้างหลังก็จะเป็นน้องป้าอยู่คนเดียวเขามาหกันอยู่นะลดไอลดไอดไอวันนี้เอาบอกป้าลุงก่อนเร็วในโซเลกันลดไอชาย้าลดอ้าเียงกันคันลดกายในเมนเบิรถดจมิกนะไม่ไม่ลดร้าลดราอีกแลวเปี่ยลดไอลดร้า เจ้าคือเป็นเจ้าที่เขาขี่น้ำจะลูกรถลาน่ะฮะลาสีไปไซม์มันนี่ลาสีไปไซไปบรรทพนไปบรรทพนอีกแล้วพี่น้องจ้าไปโค้ะค่ะไปสงพระที่พระธาตุโพนไปโปไปโปไปฮดพระลูกไปสงพระยิ่งไปที่หาปลาลูกบนก๊อกอะไรงามทนตันนาำงามต้นตาลบ่มีหน่วยมีบะมี่บอกมี บ่มีกระย่าหนี้ล้วลูกกับเจ้าขายบักตาลันทะเบิงกว่าปะสิบ่มีไในไรผุดเต็มต้นเต็มต้นโหเป็นแซงเป็นแซงอยู่ยังน้อยเนาะอาหมากย่างอยู่เนาะกับเจ้าบุรีเอากัเจ้าสูงแฮงนี่ใส่รถไงรถเทียงกันนี้เลยพี่น้องเอ้ยโหคันมีบิโกมาโหรถไอรถลาย ีรถสวนหลาม่แหลกจเมื่อเบิดแล้วพ่อจ๋าเขามายำได้นะเขาอยากเลิกบ้านเราได้คงคําแล้วพี่น้องเลยจอดไว้ทางนี้แหละพี่น้องเอ้ยหมู่ก็ยังจอดอยู่นี่เพราะเอาไปพูนก็ได้สิเอาเขาเจ้าเขาเลิกปลาเขาเลยเพราว่าที่เอาขึ้นหลยยาง ถึงเรียบร้อยค่ะมา<จ>ะถึง <จะ S 1> เรียบเออเอาลงมือเดียวขืนโหลดหมู่ก็ได้ฉีดมาทันเนาะ,ะเอาลงตามตอนอนมอเอาล,ง,อาลงน้ำลังพี่น้องเอ้น้ำลังสงการสิบห้าคำเพิ่งจงเอาลงปล่าลงบ่เนี่ยไปไปตรงนี้สิดรู้น้องอ่ะอีบ่

ลุงกวาได้ยงงหนึ่งสองสามสี่ือไปลุกเลยเอาเลยเฮ้ยร้านเจ้านะโอ้ลุกลุผ้าอ้วนะป้าผู้ผป้าเอาเร็วอ่ะพอถือใช่ใช่เศรตเรตอยไปเออไปไป โอ้มีคนเก็บกวด้วยเฉพาะถ่าน,า,นา,านี่หอน่ะเอ้นหน้านนาั้นน้ำหอมจุดตรงนั้นอยู่ตรงนั้นเขามาเงียบเลย <c ười> เจ้าเจ้าเมื่อเลย <c ười> <c ười> ตะวันตะวันเวทีปนเชิงปูนเสิมมาอ้าวดพูนพูนเม่พาขึ้นเคงก่องก่อนลาหอนตีนนะไม่ไปผไปผัวนันป่าผัเออไปโลด bên hàng <coughs> ซาไป <coughs> <coughs> <coughs>

ไปๆไปเนี่ยบ่ไปอย่าพูอย่าไป <laughs> <laughs> ย่งางไปมันอ้อมพาลูกม like. ันย่างไปผูปุ <t <t ๊บบอนี่ตมาหายนะลไปอ่าโครลกันี้ะคือเจ้าประแทนคำเหลืองพี่เนาะ เอออันนี้เลยอันทูกตัวจริงเลยนี่น่าเป็นหูบเลยนีะอันนี้ล่นอืมตัวจริงเลยนกปองไม่เด็่นะเนยนะเอามาพอสี่ทอาจะดอ่าน้องตีนเนาะ นะเขาไปอยู่ในหยดเนี่ยเขาพแห้งในไไหนบอกว่าจะเกเขาไปลบไปเื่อเออนั่งมาเลยเบลเอแว่าอย่าสไใช่ ผีเขียวผเขียวคเืองนี่คืออันอันปีหนึ่งเรจะออกมาเทื่อนหนึ่งมาหดมาโฉมทองปีหลักค่างตรงเนี้ะเอาเพาะ่าอกทนี่แหละมาหดไหมหดบ่อค่ะหดบ่อค่คนนั้ออเป็นเท่าหวลูกครองใส่หัวลูกเนี่ย เดีัน้เาัวแล้วเอามาตครูใหญ่ร่คูใหญ่ร่ยคนนใ่อยห็นออรห่อแล้วลูกพ่อูอใหพ่ใหคนน่อยนี่ อ๋อส mm. ีอุ <ok ้งกเน่อู้ืกแน่อย่าบดสิ k กัพ่อพาไเป็นที่พอเนี่ยพอโอ้เป็นรูปมันเอาลูกปลาลูกปลาลูกเอาหลันน้ำนีลูก ลูกเลยพ่อพ่อลูกพ่อพ่อป้ปะตะวันอ้ยน้สูงเลยคีซูซี่ค่ะนี่น้อยพ่อลูกพ่อ เอารูปใช่ไหมรูปใช่ไหมให้ป้าลุงเบื้องนี่เอาคนหน่อยผนับเอารูปเบื้งดูตังอยู่บ่ะโอ้ที่แต่บอรูปรูปลงปล้าเปรูปของใหญ่นะ โคตรเลยลูกเพราะแหละโคตร้าเเธอเลยด้วยบ้านเราโคตรเลยพญานาคก็โคตรเลยด้ตอนเอาเกือบเจ้านะใส่เกือบวันนี้ได้มาโคตรสงพระเจ้าแผ่นคำเลืองพี่น้องเพื่อนก็เอาออกมาจากพระธาตุใหญ่ออกมาจากพระธาตุมาไทยไทย พูดจะไปลูบค้องอะไพูดจะไปลูบคองมุมนี้ไนสวยนะมุมนี้สวยไหม เอาลูกฉันแม่ลูกนะแม่ลูกน,น้องฟ้าน้องฟ้าลูกบ่เทิงบ่ฮะอายายแม่จับจ้ะเ,เ,เนี่ยแนมน้องเดินลูกเด้อน้องไปโตดน้ำได้ฟ้าไปน้ำน้องลูก ตะวันน่ะตะวันน้อยน่ะหลากไปส่องอยากไปเบ่งป่าตะวันน้อยอยากไปดูปลาเพิ่นเอาพระลงเฮาก็เลยมาสงฆ์พระพี่น้องจ้าที่พระาธาตุโพนนะจ้าบ้านโพนบ้านโพนาธาตุเมืองไซปูทองสื่อวัดนะสื่อวัดพระาธาตุโพน งามบ่บรรยากาศยำแรงๆค่ะเฮ้ยเฮเล่นใกล้น้ำคนเบิดเลยพี่น้องเอ้ยมาแรงนะก็จะเอามาา่อบิแลละฮะเต้าเต้าเต้าอยู่ที่ไหนลูกใช้ลูกเต้านัน้ะใช้ว้าวน้ำบ๊อกป้าเต่าบ่ลูก เต้าเฮ้ยเต้าเต้าเต้าเฮ้ยเต่ามองนี่นะเพื่อนครั้งมันใบแห้ปลาน้อยอยู่กระเป๋าเอาน้ำคือโบกแห้งแต่เนาะมือเดินเหนียวสีแดงได้ลูกปลามันใสยังอ่อืมเดาว่ามันไหลออกลูกออกเต้าทำมาปีพี่น้องเลยปลาน่ะสันสีไล ตะเวนแดงตะเวนแดงฝ่าไสมาถ่ายจิ๋วผีฝ่าไสตะเวนแดงลูกงามได้หาเอาโทรศัพท์มาผอมาถ่ายขอลงคลิปก่อนเอาน้องเด้เอน้องกลุ่มเด้อแมตตาตายปุ๊งเนี่ยบ่กเลีวสิตายอ,อีกอย่างเด้อ ไปได้ไม่ไปลูกของนะลูกไอ้โอ้ดังเลยเทพไทยจะได้เป็นนักร้องเอาปชิยารูปรูปพี่ได้ไหมเอาเออลากระดังคนวะลาที่กระดังครัไปไปไปเบิ่งได้เตาหนะลูกเอารูปได้ไหมลูกรูปได้ไหมไปรูปได้ไหมเบิ่งเตาน้ำลูกนึกเอาอยากได้ยังสิเฮ็ดนะได้ อนาคตภายภาคหน้าจะเป็นอย่างไรน้องฟ้ากำลังจะลูบข้อโอ้จูบเจ้าเจ้าเด้พี่น้องคะโอ้เออลูบลูบลูบเป็นลูบลงน่มาแล้วมาแล้วฟ้าดองฟ้านึกอะไรอ่ะ ดังมวนจังเลยเด็กใต้มาบังเนยนะดังมุดมวลบังเนป่จยัดอปดดังๆๆโอ้ยังยุดอยู่จะคข้องออกมาหอดใจเลยห่วยเขามากระโมยอยางลอยหูมาแล้ว

พ่ำพี่นงพอดีทางโพงตีแกล่งตีคลองตีโองตัวหน่อยซอยจุกเลยจะเบื่อโอเคอะพี่น้องคะแมวดแมววันนี้เราก็มาเสร็จนะคะดุพี่ชั้นนูดดอกหนอนทำเลี้ยงพี่น้องมีปนออกมาแบบหน้าใหญ่